อียิปต์อยากไปเรียนศาสนา ขอความเห็นหน่อยว่า ควรจะส่งลูกไปไหมเพราะกลัวว่าเรียนศาสนาแล้วกลับมาจะทำมาหากินอะไร
ถ้าเป็นผมนะ
อืม
ไปด่วนเลย
ครับคืออันที่หนึ่งลูกอยากเรียนอะไรก็ให้เรียนไปเถอะคือบางทีเราไปตัดสินเองว่า โอ้เรียนอันนี้แล้วจะไม่มีกินเรียนคือผมอยู่มาจนป่านนี้นะยังไม่ใช้ที่เรียนเลย
เหมือนกันเลยผมเหมือนกัน
<laughs> ครับ ก็แล้วก็ดูเหมือนจะ
แล้วเพื่อนผมแต่ละคนที่เรียนมาไม่เคยใช้เหมือนที่ตัวเองเรียนเลย
นะครับคือถ้าลูกอยากเป็นหมอก็ให้เขาเรียนหมอถ้าเขาอยากเป็นนักบัญชีก็ให้เขาเป็นถ้าเขาอยากอะไรก็ให้เขาทำไปเถอะมันเรากำหนดไม่ได้หรอกว่าอนาคตลูกจะเป็นอะไรลูกอาจจะมีกินแต่ว่าชีวิตอาจจะ
ผมจะบอกอันนึงนะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกไว้
บัดซบก็ได้ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ริสกีบอกว่าเครื่องยังชีพของคนเราเนี่ย จะไม่มีวันหมด จนกว่าจะถึงเวลาอายัน คือถึงเวลาตายเนี่ยริสกีจะหมดตอนนั้น นี่คือที่ศาสนทูต ของพระผู้เป็นเจ้า บอกกับมนุษย์ เพราะฉะนั้นผมมี หะดีษอันนี้ที่ผมจะแบบว่าทำให้ไม่กลัวว่าจะไม่มีกิน เพราะถ้าอัลลอฮ์ส่งผมเกิดมาแล้วหรือส่งใครเกิดมาแล้วอัลลอฮ์เป็นผู้ที่จะทำให้เขามีการมีงานหรือ whatever นะครับอย่าคิดว่าเรียนศาสนาแล้วก็ไม่มีกิน นะครับ พูดง่ายๆถ้าผมมอง ระยะไกลนิดนึงนะ ศาสนาอิสลามเป็นศาสนาเดียวที่โตในโลกตอนนี้ คริสต์เคยเป็นศาสนาที่ใหญ่สุดแต่ว่าปริมาณคนลดลงมาเยอะแล้วก็จากคริสต์ส่วนใหญ่ก็กลายเป็น
เปอร์เซ็นต์ลด
ลดเปอร์เซ็นต์ลด
อ่า
ต้นการเติบโตที่ลดลง
อืม
มีการเติบโตลงเพราะว่าเนื่องจากการคลอดมากกว่าแต่อิสลามเปอร์เซ็นต์การคลอดสูง แล้วก็เปอร์เซ็นต์การคนรับอิสลามสูงเป็นศาสนาเดียวบนโลกนี้ที่โตนะตอนนี้
ที่มีคนเข้ามาใหม่
เข้ามาใหม่
อ่า
ที่โตเพราะฉะนั้น
ครับ
ประชากรมุสลิมจะเยอะขึ้นทั่วโลกประชากรมุสลิมต่อไปจะเริ่ม เข้าหาอะไรเข้าหาภาษาอาหรับมากขึ้น
ครับ
นะครับเหมือนผมกับตาลเนี่ย งงๆเรื่องภาษาอาหรับแต่ก็พยายามจะพยายามอินชาอัลลอฮ์อยากจะรู้จะพูดโอเคแปลว่าอะไรไม่รู้
อักซันตุม excellent
excellent
อ่า
นะครับอันนี้คือคำชมคำเดียวที่ตาลรู้นะฮะ
จำได้
จำได้เพราะฉะนั้น ภาษาอาหรับเป็นพูดเป็นภาษาที่จะเริ่มใช้เพราะฉะนั้นถ้าลูกไปเรียนที่อียิปต์พูดภาษาอาหรับเป็น จะเป็นอะไรที่เขาสามารถจะใช้ภาษาอาหรับได้เพราะประชากรที่เราจะเริ่มหาตังค์กับเขาได้เยอะเนี่ยจะเพิ่มขึ้นคือคนที่ใช้ภาษาอาหรับ แต่เขาจะไม่ได้แค่นั้นเขาจะได้ภาษาอังกฤษด้วยเขาเป็นอยู่แล้ว สำหรับผมนะการศึกษาที่มีค่าที่สุดคืออะไรไหมหนึ่งถ้าเขาดีแล้วเขารู้เขาเป็นคนดีแล้ว รองลงมาคือ นี่ความคิดส่วนตัวนะครับไม่ได้อยู่ในกุรอานนะ คนเราถ้ายิ่งรู้ภาษาเยอะ ยิ่งได้เปรียบเพราะเขาจะสื่อสารกับคนได้จำนวนมากขึ้นและมากขึ้นเพราะฉะนั้น ถ้าสื่อสารกับคน5คนไม่รู้เรื่องอ่ะ ถ้าเราเรียนภาษาอีก5คนอ่ะ1 ใน 10ก็ต้องโดนสักคนแล้ววะ
และอีกอย่างหนึ่งคือเขาชอบอะไรก็ให้เขาเรียนนั่นไม่ได้อะทำไมพ่อแม่ต้อง
นี่คือคำเก็บกดของคนตาตั้งแต่เด็ก นะครับทำไมกูต้องเรียนวิศวะด้วยวะอัลลอฮฺอักบัร
อันนั้นผมเลือกเอง
อ๋อแล้วคุณเรียกเองแล้วบ่นอะไรอ่ะ
เพราะว่าเขาอยากให้เรียนหมอแต่ว่าผมเลือกเพราะว่าวิศวะไม่ต้องอ่าน แค่นั้นแหละมีเวลาทำอย่างอื่น <laughs> เข้าใจก็พอจะผ่านได้ก็คือแต่ว่าทำไมจะต้องไปคิดว่า คือมีประเด็นหลักเลยนะที่ผมเข้าใจคือกลัวลูกจะไม่รวย กลัวลูกจะมีน้อย
อืม
อ่าแค่นั้นแหละ
อืม
ถ้าไอ้ที่ชอบอ่ะเขาชอบอะไรเนี่ยเขาจะทำได้ดีในสิ่งนั้นเอาอย่างนี้แล้วกัน
ก็
อ่า ครับครับ
อย่างที่บอกนะถ้าลูกอยากไปเรียนจริงๆเพราะกลัวไม่ได้แล้วก็ไปอียิปต์ก็อินชาอัลลอฮ์ อย่าไปกลัวปลายเหตุถ้าไปเรียนศาสนาเราทำดุลละเขาจะเป็นคนดีอย่างที่บอก ให้คนเป็นคนดีก่อนครับถ้าคนดี
แถมลูกยังชอบอีก
ไม่ถ้าคนดีอัลลอฮ์ไม่ดูแลแล้วอัลลอฮ์จะเราจะเป็นยังไงวะเนี่ย
เออ
สุนัขอัลลอฮ์ยังให้มีกินเลยแต่คนดีอัลลอฮ์ไม่ให้มีกินน่ะ
อืม
มันเป็นไปไม่ได้นะครับเป็นไปไม่ได้ไม่เคยมีเป็นอย่างนั้น ถ้าคนที่ดีจริง อัลลอฮ์จะให้ถ้าสุนัขมันอัลลอฮ์ยังให้เลย
เขาเห็นคนรวยกับคนไม่รวยไงมุสลิมโต๊ะครูไม่รวย
อย่าไป ไม่เป็นไรเขามีความสุขอะอยากให้ลูกมีความสุขเลยให้อยากให้
เออ ไม่เขาพอเปล่าเขามีพอเปล่าผมเห็นโต๊ะครูแต่ละคนเขาก็ส่งลูกเขาเรียนเมืองนอกเมืองนาได้
ความสำคัญคือการมีความสุขถ้าหัวใจมีความสุขจบครับ
ครับครับ ครับครับ ครับ ครับ
เราเนี่ยคิดว่ารวยแล้วมีความสุขไม่ใช่นะครับ แค่บางคนนะ มีแต่คนรวยจริงๆแล้วทำเพื่ออัลลอฮ์แล้วทำศาสนาเนี่ยเขามีความสุขใช่แต่คนรวยส่วนใหญ่ไม่มีความสุขนะครับ เพราะฉะนั้น ทำยังไงให้ลูกมีความสุขเพราะถ้าลูกมีความสุขเรามีความสุข ถ้าลูกรวยแต่โคตรเครียดเลยนะทุกวันขู่จะยิงหัวตัวเองตายเพราะเครียดเรื่องธุรกิจเราจะมีความสุขป่ะ เก่งมากโอ้ยจะตายแล้วเครียดไม่มีความสุขนะครับเราก็เครียดไปด้วยแต่ถ้าลูกเรามีไม่มากแต่มีความยิ้มตลอดมีความสุขตลอดใครๆก็รักเราจะเป็นพ่อแม่ที่มีความสุขเพราะฉะนั้น เพ่งไปที่จุดที่ถูกต้องลูกเป็นคนดีมีความสุขพอครับอัลฮัมดุลิลละห์นะครับถ้าลูกถูกกำหนดจากอัลลอฮ์มาให้เป็นเศรษฐี ไม่มีใครทำให้เป็นอย่างอื่นได้ ทุกอย่างไม่ได้อยู่กับการกำหนดของพ่อแม่นะอยู่ที่อัลลอฮ์นะครับ
มีคนจำนวนหนึ่งอยู่กลางทะเลทรายไม่มีอะไรเลยเขารวยที่สุดในโลกได้นะ
แปลกนะ
ชื่อพวกคนชื่อว่าอาหรับนะครับ